เออ ราตรีสวัสดิ์
มาเอาล่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนาดาเกมเมอร์ทีวีนะคะทุกคนที่เสียงแบบ ยังไม่ได้สวด
ทำไมไม่สวด
แบบก็เพิ่งตื่น
โอ้ไม่พูด
หลับไปนานเลย
แกอ้างตลอดเนี่ย
ที่มันที่เราที่เราเสียง
ตอนแกไม่มีกับข้าวกินแกก็อ้างไปแล้วกัน
ที่เราไม่ ที่เราเสียง ที่เราเสียงแรงเปลี่ยนเปลี่ยนนะเพราะว่าเราไปนอนมา แอบหลับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แต่พระพุทธธรรมพระสงฆ์ก่อน
เดี๋ยวทำคลิปแป๊บนึงแม่ ครอบครัวก็ชอนจุนใจเหมือนกันนะเนี่ย
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
โอเคได้ได้
รู้สึกกินสวยว่ะ skin epic สีน้ำเงินน้ำเงินสวยอยู่นะ
First blood.
มีพระคุณ นะโมสาม
ได้ได้ นะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
skin สวยมาก
สัมมา
อืม
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมัง
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง
เราออกมาอ่านข้างนอกทุกคน
ความปรารถนาอันแรงกล้า
ถ้าเสียอะไรเสียงขออภัยด้วยนะคะ
คือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
กราบ
สาวกโตพุทธ
ข้าจะกำจัดพวกเจ้าให้หมด
คือเป็นการเป็นตัวหลัง ทางเมื่อ
An enemy has been defeated.
แอคซิเน้น
แบบ
แอคซิเน้นเลยทุกคน
เมื่อสิ่งนี้มีสีได้มี
นะสุปฏิยัง
อิเลสไอ
อิรัสมิง
ฮะ
ไปเพิ่มอีกแล้ว ยอน
อีตัง
คือบ้านเราเปิดพัดลมแรงๆเพราะว่าร้อนนะทุกคน
เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
เสียงก็คือเหมือนคนเพิ่งตื่นเรา ก็ไปนอนมาจริงแหละ
อิมัสสะ
ง่วงเพิ่งตื่นเผลอหลับ
Dragon and Slayer have appeared. You have defeated an enemy. Double kill.
สิ่งนี้
สิ่งนี้
สอนศักดิ์สิทธิ์
ตั้งมาที่เลยตั้งใจหน่อยแป๊บหนึ่ง
ถอยก่อน
นั่งเลย
อืม รอก่อนนะทุกคน ล็อกเป้าไปที่ซันสอนภาพ
ความมืดมิด
ไม่โดนอีก
ไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า
เอาดี พี วาย พี ดี มาเล่น ก็ขออนุญาตเขาแล้วเขาให้อะเนาะ เขาเอียเขาไม่ค่อยได้เล่นเขาเล่นแต่เกมออฟนะคะ ฉันก็เลยจัดให้
Double
อุ้ยแรงรันแรง เดี๋ยวเกมก็ยิงรูดๆเอา
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
ไม่ตายมันไม่ล็อกเป้าให้อ่ะ มันไม่ล็อกเป้าให้เว้ยทุกคน
An enemy has been defeated. Bloodbath!
อันนี้ตีหน่อยดิ โอ้ คีบหมด <coughs> คีบหมดเร็วเหลือเกินว่ะ อืม
An ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
คีบหมดเร็วๆ
อย่าขยับแนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก
โซโล่อือ
Team has destroyed a tower.
ไป ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Double kill!
มาแล้วเอาหนี ไปไปไปโซโล่โซโล่ไปต่อไปต่อต่อ อันนี้เรากดมาเดี่ยวนะคะทุกคน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอออาริสแรงว่ะ
จะฟังดู เออ
อาริสก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
เราควรรู้จักเคารพและสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอ
อืม การนี้มาว่ะเอาเอาไงเจ๊ไงจ๊ะ แตกเหมือนกันจ้ะ
เพื่อองค์เทพี
อยากประชาชน
Your team has destroyed a tower. Legendary!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Enemy has been defeated.
ตายหมดค่ะ โดนพลังหัวร้อนไปค่ะ
โจมตี ไวโอเลตถอยก่อน
Your team has destroyed a tower. Legendary! Your team has destroyed a tower.
สอนศักดิ์สิทธิ์
อืม ยิงลูดเออ
หมอหมอ
ยิงนิดเดียว
Your team has destroyed a tower.
เออ
เสียใจ
Legendary.
นี่แน่
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Double kill.
ถอย
สวยค่ะทุกคน
มีเวลาเยอะแยะเลยเขาไม่ได้ทำอะไรเลยวันวันเขาวิ่งเกาะแต่คนอื่นแล้วก็เกาะแต่คอมพิวเตอร์
ขอดูด้วย
อ่อย
ก็อัดคลิปอยู่
ดื้อพอเวลาเขาสวดมนต์ก็อ้างนู่นอ้างนี่ไปหมด
ไม่ได้อ้างค่ะทุกคนแต่แบบ เราเพิ่งตื่นนะทุกคนง่วงนอน อย่าบ่นให้คนอื่นเขาได้ยิน
บอกว่า
Nice assisting.
ตายซะ
Onslaught.
ตายซะอลิสแรงเหมือนกันนะเนี่ย
Double kill.
โหดเกิน
Legendary.
ยอนมันก็แรงอ่ะยิงลูกอ่ะ
Your team has destroyed a tower. Shut down. Legendary. Double kill.
แรงนะแรงนะแรงไม่แรงไม่รู้อะดูดูจากเอ้ยแรง ยิงแรงใช้ได้แม่ง skin สวยจังเลยเว้ยอยากได้แต่มันเป็นผู้เล่นแต่เป็นนี้ก็สำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่กลับมาเล่นนะคะทุกคน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ก็ก็เอออยากได้ skin แบบนี้บ้างจังแต่ไม่มีเงินจะซื้อ
ถอย
ทำไมซานี้ไม่ยอมเดาดาร์กสักทีวะ
นอน
ตายแน่
นอนนอนนอนอย่าไปนอนดีลูกดี
An ally has been defeated.
ดูยายเราพูดดิ
เอาสักสอง
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
แล้วใครบอกให้พูดตอนถึงอัดคลิปล่ะ
Legendary! Double kill!
โอเคสวยรีบๆจบไป
Triple kill!
โจมโจมตีบ้านศัตรู เลย
An enemy has been defeated. Ace!
ทำสมาธิในใจประมาณ
Nice assist.
อ๋อจะตาย
เลี้ยงส่งเสียง
ตีป้อมใหญ่เลยแล้วกันไม่ไม่รอแล้วโอเคจบเกมรอนแรงนะคะเนี่ยแรงตัวไหนก็รู้ๆกันอยู่ อืม มันต้องไม่ค้างสิ เอ็ม วี พี ไอหมีอ่ะ แบกมาสักไกล โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ไปหาไปหา